กับคอนเซ็ปต์ในงานนี้เลยนะคะกับมหัศจรรย์แห่งการอ่าน เป็นการรวบรวมหนังสือในเครือสำนักพิมพ์อมรินทร์มาลดราคาเพื่อให้ทุกท่านได้ช้อปปิ้งและซื้อหนังสือได้อย่างสบายกระเป๋า รวมถึงโปรโมชั่นพิเศษด้วย ซื้อครบ 400 บาท รับลุ้นรับคูปอง
หรือว่าลุ้นรางวัลใหญ่ชุดผลิตภัณฑ์ถนอมความงามจากแอมเวย์ค่ะ
ให้เข้าใจได้มากขึ้นไหมจริงๆแล้ว ประเด็นหลักๆไม่ได้เขียนเพื่อตัวเองอะนะครับจริงๆแล้วเขียนเพื่ออยากคิดว่าเรามี
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะแอมเวย์
เรื่องเล่าดีๆให้คนอื่น อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อ่านกันน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องในหนังสือเล่มเนี้ย
พร้อมนะคะเชิญชวนพร้อมให้ทุกท่านนั้นชมกับกิจกรรมโชว์กีฬา สเต็กนะคะและร่วมทำเวิร์กช็อปสอนเทคนิคการเล่นซึ่งจะช่วยเสริมทักษะทางด้านกายภาพและพัฒนาการทั้งสมองสองซีกเลยของน้องๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
มันไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่แบบ รักการเรียนหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่หรือว่า รักวงการบันเทิงเนี่ยมันเป็นมุมมองที่นำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรวมถึงซื้อหนังสือนะคะจาก
น่าจะได้ จุดประสงค์หลักอย่างหนึ่งนะครับ
หนังสือมองทุกอย่างจากทุกมุมนะคะโดยคุณนัท AF4
ก็คือเนี่ยอยากจะให้มองทุกอย่างจากทุกมุมมากขึ้นก็คือเหมือนให้
ซื้อปุ๊บนะคะขอลายเซ็นได้เลยทางด้านซ้ายมือของเวทีนะคะหรือว่าร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ได้เปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ใน หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นอย่างสมมุติถ้ายกตัวอย่างเลยเรื่องหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เรียกว่า
เรื่องวงการสื่อในปัจจุบันนี้ครับ
เจ้าของหนังสือนะคะเป็นผู้เขียนมาเองเลยนะคะยังไงก็สามารถที่จะขอลายเซ็นเป็นที่ระลึกได้นะคะ
คนก็จะชอบว่าโอ๊ย สื่อเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้ นำเสนอแต่ข่าวเช้าๆอะไรเงี้ย มุมมองที่นั้นนำเสนอในตรงนี้เป็นเหมือนแบบมุมมองจากอีกด้านหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมเรามัวแต่ว่าสื่อทำไมเราไม่ย้อนมองดูตัวเองว่าเราในฐานะผู้เสพอะ
ในเรื่องของราคาก็ต้องบอกว่าวันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้ค่ะจำหน่ายอยู่บริเวณด้านข้างนะคะข้างซ้ายของเวทีกลางของเรานะคะ
เราเสพมันหรือเปล่า ถ้าเราเสพมันเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นจริงๆแล้วปัญหามันต้องแก้ทั้งสองทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
และอีกหนึ่งบูธค่ะที่จะเป็นโครงการดีๆให้กับทุกท่านร่วมทำบุญกันนะคะเป็นโครงการปันความรักด้วยความรู้ของนิตยสาร National Geographic ฉบับภาษาไทยค่ะ
มองใช่มองหลายๆ เรื่องนะครับ ครับ ก็ขอฝากหนังสือมองทุกอย่างจากทุกมุมนะครับไว้กับ
ซึ่งเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมเป็นหนึ่งกับการเปิดโลกกว้างให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาในถิ่นทุรกันดารนั่นเองนะคะ
คนที่รักการอ่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ตั้งใจทำเป็นอีกผลงานหนึ่งที่คิดว่า น่าจะเป็นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆในชีวิตทุกคนได้ให้ข้อคิด
วิธีง่ายๆค่ะ กับ 3 วิธีที่จะร่วมทำบุญนะคะ
ได้ช่วยทำให้ทุกคน
วิธีที่ 1 ซื้อหนังสือนิตยสารในบูธเพียงเล่มละ 20 30 หรือ 40 บาทรายได้ทั้งหมดก็จะไปสมทบทุนเพื่อสมัครสมาชิกนิตยสาร
เปิดมุมมองกว้างขึ้นและคิดว่าน่าจะเป็นใครที่กำลังต้องการ กำลังใจหรือแรงบันดาลใจในด้านบวกเนี่ย คิดว่าน่า จะได้สิ่งดีๆจากเล่มนี้ไปนะครับ
National Geographic ฉบับภาษาไทย นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ ทุกท่านยังสามารถที่จะบริจาคเป็นหนังสือโดยตรง
ฝากของพี่ด้วย
ผ่านทางตู้รับบริจาคได้นะคะ หรือวิธีที่ 3 ค่ะ สมทบทุนเพื่อสมัครสมาชิกผ่านตู้รับบริจาคนะคะภายในงานของเราได้ด้วยท่านใดสนใจนะคะกับการทำบุญทำกุศลเรียนเชิญได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบูธของ แอมเวย์ หรือว่าจะเป็นบูธของโครงการปันความรักด้วยความรู้นะคะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยกับโปรโมชั่นในงานนี้ขอย้ำเลยนะคะว่าเมื่อซื้อสินค้าครบทุก
พร้อมกันเลย มาเลย
400 บาทลุ้นรับคูปองส่วนลดสูงสุดถึง
จบเศรษฐศาสตร์จบตรี
70% ค่ะ ครบ 800บาทรับฟรีเลยหนังสือคุณภาพในเครืออมรินทร์นะคะ 1 เล่ม
ครับ จบตรีครับจบตรียังไม่จบโทครับ คิดจะเรียนต่อไหมยังนะครับตอนนี้จริงแล้ว
เลือกรับได้นะคะ ชื่นชอบหนังสือเล่มไหนก็สามารถที่จะเลือกรับได้
ถามว่า เรียนต่อเนี่ย
ซึ่งเราจะมีบูธนะคะแลกของสัมมนาคุณอยู่ทางด้านหลังเวทีกลางอยู่แล้วค่ะ
ถ้าจะพูดจริงๆนะว่าจริงแล้วเราก็ยังเรียนอยู่ในทุกๆวันของชีวิตไม่ ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าไปในรั้วมหาลัยหรืออะไรก็ตามมัน
ซื้อครบ 800บาทนะคะรับหนังสือไปแล้วซื้อครบ
ทุกๆสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรามันก็เป็นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
1,800 บาทค่ะ รับฟรีที่เก็บนิตยสารมูลค่าถึง 400 บาท
อะไรนะครับ
และซื้อครบ 2,800บาทนะคะ
คือถ้าพูดถึงแบบต้องไปเข้าไปเรียนในสถาบันเลยอะไรอย่างเงี้ย
รับกระเป๋าเดินทางล้อลากมูลค่าถึง 800 บาทค่ะ
ยังนะครับช่วงนี้ยังรู้สึกว่า
ท่านใดสนใจนะคะเรียกว่างานกิจกรรมดีของเราในวันนี้ค่ะอมรินทร์บุ๊คแฟร์ครั้งที่ 9 มหัศจรรย์แห่งการอ่าน
อยากทำงานตรงนี้ก่อนในงานบันเทิงเป็นสิ่งที่รักที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็โอกาสที่ในการเขียนหนังสือเป็นเหมือนอีกโอกาสที่เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับที่จะให้เราได้
วันนี้วันที่ 3 แล้วนะคะเหลือเวลาอีก 2 วันค่ะ
นำเสนอมุมมองนำเสนอตัวตนให้มัน
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะกับสปอนเซอร์ใจดีของเราไม่ว่าจะเป็น
ชัดเจนและเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากขึ้น
Amway Smooth E Something Electronic
มันมาจากปีที่แล้วครับได้รับรางวัลคนดังนักอ่าน
SCG Paper Dentiste และร้านหนังสือนายอินนั่นเองนะคะที่
Reader Icon ของสำนักพิมพ์อมรินทร์เนี่ยแหละครับ ชอบอ่านอยู่แล้วใช่ แล้วก็ได้รับรางวัลนี้แล้วหลังจากนั้นทีมงานก็เลยชักชวนให้ไปเขียนหนังสือ
ให้การสนับสนุนนะคะกับการจัดกิจกรรม รวบรวมหนังสือนะคะในเครือของสำนักพิมพ์อมรินทร์มาลดราคาพิเศษ
ว่าเอ๊ะ น่าจะเขียนได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองส่งไดอารี่ไปให้เขาอ่านเขาก็เอ้ยเขาก็เห็นแล้วน่าเข้าท่า
รวมถึงนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนนะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การเสริมทักษะให้กับน้องๆหนูๆนะคะก็สามารถเดินชมได้ภายในงานนี้นะคะเรียกว่าครบครันเลยแล้วก็รวมถึง
<laughs> ก็เลยเป็นที่มา ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่นานเลยครับคือว่า นานเนี่ยตอนเขียนแต่ลีลายังไม่ค่อยมีครับ <laughs> เขียนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วประมาณเดือนกันยานะครับ
ราคาพิเศษด้วย หรือใครที่บอกว่าอยากจะวัดสายตานะคะวันนี้ค่ะ
แล้วก็มาเสร็จ จริง ๆ ก็ประมาณ
จากบอสลอมนะคะมาให้กับทุกท่านวัดสายตาได้ฟรีแล้วก็แจกให้ฟรีเลยนะคะกับคอนแทคเลนส์นะคะท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้นะคะที่บอชลอมนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะซอฟต์เลนส์
เนี่ยเดือนที่แล้วเองครับมิถุนาต้นต้นมิถุนา ครับผม แล้วก็เนี่ยก็ทำ layout แก้อะไรนิดหน่อยไม่เยอะครับ ตอนที่ส่งไดอารี่ก็พูดถึงเรื่องแบบความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่นอกเหนือจากจะช่วยดูแลเรื่องสายตาแล้วนะคะ
เรื่อง
ยังมีแบบรายวันค่ะ เพื่อเพิ่มความสะอาดให้กับคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับในเล่มนี้มันจะเป็นแบบทุกๆเรื่องเลยครับมันไม่ใช่เรื่องสมัยเรียนแค่นั้นว่าแบบ4 ปีนะทำอะไรมาบ้างอะไรมันไม่ใช่มันเป็นเหมือนกับว่า Nat นึกย้อนไปแล้ว Nat รู้สึกว่า Nat
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการแข่งขันนะคะซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วกับอมรินทร์ยอดอัจฉริยะปีที่
มันมีบทเรียนสำคัญอะไรที่ Nat ดึงเอามาใช้จากตรงนั้นได้ที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อืม
3 ของการแข่งขันค่ะพรุ่งนี้จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์
จะทำ
และสำหรับวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ
ทำนักร้องครับ ออกเพลงใหม่
ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ
ก็ จริงๆแล้ว หลักๆหลักๆคือ
สำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ยืนอยู่ในวงการในฐานะนักร้องแหละครับแต่ส่วนที่เหลือก็จะเป็น
ขอเรียนคร่าวๆให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
เหมือนโอกาสดีๆที่เข้ามาที่ทำให้คนได้
เริ่มต้นกันที่เวลา 10 นาฬิกานะคะกับอมรินทร์ยอดอัจฉริยะปี
รู้จักกับเราแล้วคิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆในการแบ่งปันมุมมองดีๆที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
3 การแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์รอบชิงชนะเลิศ 12นาฬิกานะคะ คิดถูกโปร่งใสใจสูงแค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนกับสำนักพิมพ์ปราณค่ะ
ก็เดี๋ยวมี เพลงก็มีซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกซิงเกิลตามมาหลังจากเพลงไม่มีพรุ่งนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลที่
13 นาฬิกานะคะกิจกรรมเล่านิทานจากสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็ก
ก็ค่อนข้าง happy กับมันเพราะกระแสตอบรับดีมากเลยครับแล้วก็
ใครที่บอกว่าพาน้องๆมา
วันที่ 22 สิงหานี้จะมีคอนเสิร์ต 3 มิติ
ร่วมงานอมรินทร์บุ๊คแฟร์นะคะสามารถที่จะมาฟังการเล่านิทานได้ค่ะเพื่อ
คอนเสิร์ตใหญ่นะครับรวมกับ The Winner ทุกคนจาก AF ที่ Indoor Stadium หัวหมาก
เป็นทักษะการเรียนรู้ให้กับน้องๆได้นะคะ
ใช่เพลงนี้อยู่ในโปรเจกต์ The Winner ครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีซิงเกิลใหม่ตามมา
14:30 น. ค่ะ เป็นการเปิดตัวหนังสือโยคะหน้าเด็กโดยเล็กฉัตรวิสานะคะซึ่งก็เรียกว่าการเล่นโยคะจะทำให้หน้าเด็กยังไงบ้างหรือว่าจะมีเทคนิคหรือว่าช่วยเพิ่มในเรื่องของสุขภาพของเราให้ดีขึ้นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่ทราบเหมือนกันเขา กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำอยู่ นอกจากเพลงก็เนี่ยหนังสือเล่มนี้แหละครับที่ว่าจะฝากไว้ถ้าจะบอกอีกมันก็จะข้ามไปปีหน้าแล้วเป็นละครเพลง
ก็สามารถที่จะมาร่วมรับฟังกันได้นะคะกับการเปิดตัวหนังสือโยคะหน้าเด็กค่ะ
<laughs> แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
15:30 น.นะคะ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยกับความสุขของกะทิตอนในโลกใบเล็กโดยงามพันธ์เวชชาชีวะนะคะ
<laughs> มันจะข้ามไปปีหน้าแล้ว ไม่ใช่ครับเป็นโปรเจกต์ข้างนอก โปรเจกต์ของนักแต่งเพลงชื่อดังท่านหนึ่งครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ 16:30 น.นะคะ
ใบ้แค่นี้แหละ <laughs> ใบ้แค่นี้แหละ
กับแจ่มใสเลิฟซีรีส์สำนักพิมพ์แจ่มใสนั่นเองค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาร่วมฟังกันได้นะคะ
มีรู้ครับแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ <laughs> เป็นข้อมูลลับนั่นแหละ
17:30 น.ค่ะ EQ Plus บวก IQ
รอดูก็เดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ รวมๆของ AF พิเศษพิเศษอีกครับ
Up Read Learn นะคะเล่นพ่อแม่ช่วยลูกเป็นอัจฉริยะได้
ฝากติดตามด้วยโปรเจกต์ของ AF ที่ร่วมงานกับ Workpoint
กับสำนักพิมพ์ EQ Plus นั่นเองค่ะ และสุดท้ายกับในวันพรุ่งนี้นะคะ
ไม่ด้วย
18:30 น.ค่ะ เป็นการเสวนากับทันตแพทย์ สมสุจิราเจ้าของผลงานเขียน bestseller ที่เรียกว่ายอดพิมพ์กว่า
ได้ถ่ายฝันก็เพิ่งต้นปีเองนะเพิ่งต้นปีเพราะว่าเขา list date
1 ล้านเล่มค่ะท่านใดสนใจกับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเรียกว่าก็เป็นวันเสาร์วันหยุดของน้องๆด้วยสามารถมารับฟังได้นะคะกับ
ปีหน้าใช่ครับ ปีนี้ลุยงานเพลงก่อนครับ ครับ ก็นี่ไงเนี่ยหนังสือเล่มนี้บอกเรื่องว่ามันไม่ต้องเสียดายมันไม่ต้องเสียดายจริงๆแล้ว
ในเรื่องราวของการเล่านิทานนะคะโดยสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
คือนะว่า
ก็สามารถที่จะลอง
สิ่งที่เราเรียนไปมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่เหมือนก้อนความรู้ดิบๆที่เราจะเอาไปใช้ได้เฉพาะทางอะครับมันเป็นเหมือนแบบ
พาน้องๆมาฟังนะคะเพื่อเป็นการเสริมทักษะมีอะไรที่จะช่วยเสริมทักษะให้กับน้องๆบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเด็กๆที่อายุ
หลักการคิดหลักการใช้เหตุและผลหลักการวิเคราะห์ที่จริงๆแล้วเรานำมาใช้ได้กับ
2-5 ปีนะคะเป็นช่วงที่
ทุกๆประสบการณ์ในชีวิตซะมากกว่า
เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะยังไงก็ลองฟังได้นะคะ
นะว่า สถาบันที่ดีอะน่าจะสอนให้คน
เรียนเชิญได้ทุกท่านเลยสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ
คิดเป็นแล้วก็คล้ายๆกับว่า
รออีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะจะเป็นการเสวนาวรรณกรรมคลาสสิกชุด All Time Favorite จากแพรวเยาวชนนะคะซึ่งเรียกว่าเรามีแขกรับเชิญหลายท่านด้วยกันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับกิจกรรมต่อไปนะคะจับจองที่นั่งกันได้บริเวณด้านหน้าเวทีกลาง
การคิดเป็นเนี่ยมันใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตอยู่แล้วไม่ใช่สอนให้คน เก่งในด้านใดด้าน หนึ่งด้านเดียวแล้วก็เอาตัวรอดในด้านอื่นไม่ได้ในชีวิตอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ ครับ ธุร
ส่วนท่านใดนะคะที่
อ๋อที่บ้าน ก็คงไม่ได้ไปยุ่งอะไรด้วยอยู่แล้วครับเพราะว่า
กำลัง มุงซื้อหนังสืออยู่นะคะต้องบอกว่าเรียกว่ามุงเลยทีเดียวนะคะกับมองทุกอย่างจากทุกมุมโดย Nat
เราเดินมาทางนี้แล้วแล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ ได้ห้ามไม่ได้ขีดเส้นอะไรให้นะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าเราทำตรงนี้แล้วมีความสุข
ศักดาธร AF4 นะคะเรียกว่าซื้อเสร็จปุ๊บรับลายเซ็นได้เลยนะคะ
เขาก็มีความสุขด้วย
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมามอบลายเซ็นรวมถึงนะคะกับ
ยังดี <chuckles> นี่ตอนอยู่มา 3 ปีเอง
การถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
อย่าเพิ่งอิ่มตัวเร็วไปนะครับก็ตอนนี้ก็พยายาม
มองทุกอย่างจากทุกมุมซึ่งจะทำให้ทุกท่านนั้นได้เรียนรู้นะคะ
ทำเพลงออกมาครับเพราะว่าก็อยากจะให้
ชีวิตของเราอาจจะเปลี่ยนไปในทุกๆแง่มุมนะคะไม่ว่าจะดีขึ้นหรือว่าเลวร้ายลงยังไงก็อยากให้มองในแง่ที่ดีนั่นเองนะคะ
ผลงานเพลงเนี่ยมันเป็น ผลงานที่เป็นหลักของเราอะแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ
ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้นะ
ขอบคุณมากครับ
กับกิจกรรมเสวนาวรรณกรรมคลาสสิกชุด
ได้
All Time Favorite จากแพรวเยาวชนอดใจรอสักครู่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ เขียนให้หนังสือพิมพ์เหรอหรือให้ ทีมงานแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับในงานนี้นะคะต้องบอกว่าจัดขึ้นโดยบริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนนะคะซึ่งเรียกว่าเราก็จัดตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะไปจนถึงวันที่ 1 สิงหาคมค่ะเป็นเวลาทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะคะกับงานอมรินทร์บุ๊คแฟร์ครั้งที่ 9 มหัศจรรย์แห่งการอ่านซึ่งเป็นการรวบรวมหนังสือในเครือสำนักพิมพ์อมรินทร์มาลดราคาพิเศษนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ช็อปกันอย่างสบายกระเป๋ารวมถึงหนังสือก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการทำอาหารนวนิยายการ์ตูนหรือว่าจะเป็นหนังสือชีวจิตดูแลในเรื่องของสุขภาพทุกท่านก็สามารถที่จะลองเข้าไปชมได้ถูกใจกับหนังสือเล่มไหนก็สามารถที่จะเลือกช้อปปิ้งได้นะคะและแน่นอนค่ะตอนนี้ที่กำลังรออยู่เลยนะคะต้องเรียกว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะกับหนังสือมองทุกอย่างจากทุกมุมโดย Nat AF4 นะคะวันนี้ซื้อปุ๊บรับลายเซ็นปั๊บเลยนะคะท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้ค่ะที่บริเวณด้านซ้ายมือของเวทีนะคะหรือจะเป็นทางด้านขวามือค่ะต้องบอกว่ากับการสมัครสมาชิกนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้